เฮ้ย เรียบร้อย ตอนนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด 21 ชิ้น ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin วิปนะคะ นี่ skin ใหม่น้องวิปมาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนวันครบรอบต้อนรับ ROV 8 ปีกันนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการสุ่ม skin ถาวรให้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็น2 skin wave มาในวงแหวนเวทนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันพิเศษมาก ROV 8 ปีนะคะ แต่เราต้องตรงนี้นะคะสะสมไม้กวาดพิเศษนะคะโดยที่เราจะแลกเป็น skin วิปละกันนะคะ เพราะว่ายังขาดอยู่แค่ตัวเดียวนะคะสำหรับวิป ROV 2 ปีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะวิปก็จะใช้ทั้งหมด 20 ไม้กวาดในการแลกนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้นะคะ กิจกรรมเช็คชื่อ กดเข้ามา login นะคะแล้วก็จะได้รับไม้กวาดวิเศษไปนะคะ จะมีวันจันทร์วันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารประมาณนี้นะคะสำหรับไม้กวาดพิเศษไม้กวาดพิเศษนะคะ แล้ววงแหวนเวทนี้นะคะ จะใช้เป็นคัมภีร์พิเศษนะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่มีก็สามารถกดซื้อตรงนี้ได้นะคะ แต่เรายังจะไม่ซื้อพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะรู้ไงว่าเรามีคัมภีร์เยอะเดี๋ยวมันจะออกยากนะคะ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 206 คัมภีร์ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ ก็คิดเป็นคัมภีร์ละเท่าไหร่ดี คัมภีร์ละ 5 ปองนะคะ ใช่ไหม ราคาคัมภีร์ละ 5 ปอง นี่คัมภีร์ละ 5 ปองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเปอร์เซ็นต์ไม้กวาดวิเศษจะอยู่ที่ 78 นะคะ ก็สุ่ม 5 ออก 4 หรือลุ้นเหมือนเดิมมา เรามาสุ่มกันเลยนี่ ขอแค่ 20 ชิ้นเท่านั้นนะคะ เพื่อน้องวิป2ปี แม้ว่าจะเป็น skin ที่เก่า เต็มคาราเบลคือมัน 78% จริงปะเนี่ย โอ้โห เหมือนมันรู้อ่ะ เอ้ย ออกมาหน่อยดิ ออกมา3อัน เราว่าเริ่มไม่ใช่ละ เริ่มแบบว่ามีการหมกเม็ดนะคะ เปอร์เซ็นต์น้อยมาก เริ่มมา ตอนนี้นะคะ มีอยู่ 11 ชิ้นแล้ว โอ้โห จะตายแล้ว ได้มาอีก 4 ชิ้นนะคะ เหลืออีกแค่ 5 ชิ้นสุดท้าย ท้าย ไปสุ่มไปกันต่อนะคะ เราว่าเราใช้ประมาณ100กว่าคัมภีร์ เฮ้ย เรียบร้อย ตอนนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 21 ชิ้น โอ้ ไม่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแลก skin วิปกันเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ กดมาตรงนี้แลกเปลี่ยนแล้วก็แลก skin พอจะมี skin อื่น แลก skin ไปเลยนะคะ นี่ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin วิปนะคะ นี่ skin ใหม่น้องวิปมาแล้ว คือไหนๆเราก็แบบ RoV ครบรอบ 8 ปีทั้งทีก็เลยแบบว่า อยากเก็บอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แม้ว่าเฮ้ยมีกรอบด้วยนะคะ แม้ว่าหน้าตาจะเหมือนเป็น skin ระดับ heroic ก็ตามนะ <laughs> อ้าวล้อเล่นนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปราคานะคะ เราใช้ไปทั้งหมด 115 คัมภีร์ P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  ซึ่ง 115 คัมภีร์เนี่ย ถ้าเอาไปคูณกับ 5 นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 625 คูปองนะคะทุกคน แต่จริงๆเนี่ย ราคามันไม่ถึง 625 ปองหรอก เราใช้ไปเท่าไหร่วะ125 ใช่ปะทุกคนมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ถ้า 186 บาทนะคะ จะได้ทั้งหมด 3 แพ็คก็คือ 75 ปอง เอ้ย 75 คัมภีร์186 ปอง ประมาณนี้ซื้อใครที่ไม่ได้สุ่มก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะคะ เผื่อแบบว่าจะเอาไปสุ่มกิจกรรมข้างหน้าแล้ว ที่เหลือก็ค่อยออกเงินเองนะคะทุกคนแต่เราก็ซื้ออยู่แล้วไงสุ่มอยู่แล้ว เพราะว่าคัมภีร์มันเยอะนะคะ นี่กดซื้อไปเลยแล้วก็กดเปิดไปนะคะคัมภีร์พิเศษฉันมาแล้ว มาดูวงแหวนนะคะ ตอนนี้คัมภีร์กลับมาเหมือนเดิมละ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เราคิดว่าสุ่มจริงๆเนี่ยน่าจะสักประมาณ 300-400 แหละ ถ้ารวมส่วนลดคัมภีร์อะไรไปด้วยอะไรประมาณนี้นะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ